นี่
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
ตอนนี้ขบวนเรากำลังจะ ขยับ ตั้งตั้งเป็นขบวนนะครับตอนนี้ ก็จะมีรถไถนะครับนำหน้าเลยแล้วก็ทีมงาน พวกเราไล่มาทีละคันนะครับ อันนี้ก็ รออีกสี่คันนะครับมาจาก ฉะเชิงเทรามาจากแปลงยาว นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูคันนี้กันพิเศษมากเลย นะครับคันนี้ ดูความพิเศษของเขาก่อน เสี่ยแบงค์ครับ เจ้าถิ่นเช็คอินได้เปล่า นะครับแถวนี้เลยจัดจ้านครับผม รถคันนี้เป็นรถอ่า จะบอกว่า เค ที มันใช่ไหม เค แอล หรือเปล่าเสี่ยแบงค์ลงมานี่เลย เสี่ยแบงค์ครับ อันนี้มันเป็นรุ่นอะไรนี่ เค แอล หรือ เค ที
เค แอล
เค แอล ใช่ไหม เค ที จะเป็นหัวสิบล้อป่ะ
เค ดีซุ้มล้อมันจะใหญ่ด้วย
อ๋อมันจะมีปีกซุ้มล้อออกมาอีก เค ที ก็คือสิบล้อ ก็คือมันเป็นหกล้อใหญ่ เค ที น่ะ สิบล้อก็ได้หกล้อก็ได้แต่เป็นหัว body เดียวกันใช่ไหมแต่ซุ้มล้อมันจะกว้างออกมาอีกปีกล้อมันจะใหญ่อีก โอ้อยากอยากเห็นเครื่องวะ ยกได้ไหม ลงมาลงมา น้องๆลงมาก่อน ให้พี่ได้ชมเครื่องก่อนเก่าแต่เก่าครับคันนี้ ดู อันนี้คือสติกเกอร์นะ มี ชุดแต่ง ก็เป็นแบบพื้นแบบ เรียบๆอ่ะแบบถามว่าแบบ สไตล์แต่งหวือหวาไหมก็ยังไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเสี่ยแบงค์เขาเปลี่ยนแนวตลอดปกตินิ้วแต่งจัดจริงๆ แต่ก่อนเป็นหัวสีขาว นี่ครับขุมพลังที่แท้จริงอยู่ตรงนี้ครับ ป๊าดเครื่องไหม เจ โอ เจ็ด อี
เจ็ดปี
ฮะ
เจ็ดปีคอม
เจ โอ เจ็ด ซี คอมเอามันมันเป็นยังไงฮะ มันกึ่งของมันเร็วป่ะ
เออ
มันมันมันใส่กล่องป่ะควบคุมกล่องไหม remap remap ไหมหรือว่าใส่กล่องด้านล่าง
ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เจ โอ เจ็ด ซี เพิ่งเคยเห็นวะ เนี่ย โอ้ อันนี้กล่องไฟของเขา มัน remap ได้หรือเปล่าเฮ้ยนี่ โอ้ ยกใส่ได้พอดีเลย คันเร่งไฟฟ้าป่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นเทอร์โบไหมนี่เทอร์โบไหม เอาเทอร์โบอีกนะ เทอร์โบอีกต่างหาก โอ้ อุ้ยแอร์เย็นเนี่ย โอ้แอร์เย็นนั่นเห็นไหม เปิดตรงนี้แอร์เย็นเลย อ๋อ อ๋อหมอกฟองไหม โอ้ จัดว่าเด็ดเลยนะครับ เป็นกระทะเรเดียน ขอบ สิบเจ็ดจุดห้า ครับ สองสามห้า เจ็ดสิบห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า หน้าหลังเลยนะครับ โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยว เป็นกระบะท้องเรือ หม้อก๋วยเตี๋ยวยี่สิบนิ้วหรือเปล่า สวยลงตัว เนี่ยแต่งภายในไว้เรียบร้อยเลย เบิ้ลขึ้นดีแต่ว่า อ่าเอาหัวลงได้ เอ โอ เจ็ด ซี ถึงพอมันเร็ว แอร์เย็นเนี่ยนี่ โอ้มีเครื่องเสียงด้วยตัวนี่ วะนะ โอ้ไม่ธรรมดาเลยครับข้างใน อ๋อถั่วสวิตอะไรเป็นอะไรเต็มไปหมดเลย เขาเป็นอะไรกันข้างในข้างหน้า เอ๊ะนึกว่ารถจะไม่เยอะเยอะอยู่เด้อนี่ เออ แต่แบงค์เอาไปต่อแถวเลย ต่อแถวคันนี้ก็ได้นี่ ว่ารถเยอะอยู่เด้อ ว่าล่ะ นึกว่ารถจะไม่เยอะครับมาถึงแล้วครับสี่คันที่เรารอมาแล้ว อ่ะ เอานี่เลย โอ้นี่ก็ของแรงเหมือนกันครับ สวยมาก เก่าแต่เก่าครับผม โอ้ดูไฟท้ายเลย สวยนะ ลงตัวครับเนี่ย โอ้ทางนู้นก็ยกล้อแข่งกันเอาเอาเอาโอ้ยกล้อจริงนะ โอ้ ยกล้อนะ จะพลาดได้ยังไงช็อตเด็ดขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยกล้อให้ดูหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกล้อยกล้อ โอ้โห โอ้ ยกล้อยกล้อ ยกแล้วเมื่อกี้นี่ ลมหมด ลมหมดหรือเปล่า อ่าเอายกใหม่ยกใหม่ โอ้ เจอของแท้ไหมเนี่ย กูไม่เกี่ยวกูไปขายมันมา อ่ะดู จัดไปจัดไป ไป ไปยกล้อจริงไหม โอ้แน่นอนแน่นอน โอ้ มาเถอะ จะเถอะ อ่า คาดไม่ดีแล้วกันนะ <laughs> คาดไม่ตั้งแต่เมื่อคืนสุดยอดครับสุดยอดทีมงาน อ่ารถดำแปลงยาว นี่ครับหกล้อซิ่งแปลงยาว ครับผม
เดี๋ยวดูรถผมเดี๋ยวไปที่วัดก่อนเดี๋ยวดูเขียวมิ้น
จัดไปครับจัดไป สุดจัดสุดจัด นี่ครับทีมงานสายบุญครับ โอ้สายควันครับ เธอ ทำไมไม่ใส่หมวก <laughs> สุดยอด สามชาติสารคาม <laughs> ยกล้อไหมยกล้อไหมเอากลางถนนเลย เออ โอ้ โอ้ นี่เนี่ย โอ้ห้าวจัดห้าวจัด โอ้ โอ้ ชักจะดูคันไหนเอาเลยเอาเลย ปา ปา แรงจัด ยินนวลจะพาหมูเห็ดอ่ะ ยกล้อ เอ้ยลูกพี่พาเขายกล้อป่ะ ฮะพาเขายกล้อป่ะเขายกล้อเต็มเลย โอ้ สุดจัดครับสุดจัดทุกคันครับทีมงานหกล้อดั้มซิ่งแปลงยาว ร่วมใจทอดกฐินสำนักสงฆ์นะครับรุ่งเจริญ โอ้สาธุสาธุบุญด้วยครับผม มาไกลครับ สุดจัดครับ โอ้เครื่องเสียง สุดจัดสุดจัด ยกล้อยกล้อ เอาแล้ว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  นี่ เอายกอีกจะยกอีก ยกหน้าดีแต่ว่าล็อกกี้ไหม หัวมันเบาหรือเปล่า เอาถอยถอย ถอยมาโชว์หน่อย โอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดครับมหกรรมแบบ สายบุญครับ หกล้อ หกล้อดัมซิ่งแปลงยาวสุดยอดครับ มาร้อยกว่าโลเราก็สองร้อยกว่าโลครับของเรา เอ้ยไม่ใช่ของผมนี่สารคามไกลครับ สี่ร้อยครับสี่ร้อยโลเพราะพี่ตินก็ร้อยกว่าโล ถอยหลังถอยหลังโชว์หน่อย